สวัสดีค่ะ I am Polly นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รายการ iamplay TV ค่ะ มีเซ็กทุกวันแบบถี่ๆหรือว่านานๆทีแต่จัดหนักใช่ไหมคะ ชอบ มีนานๆทีแต่จัดหนักจัดเต็มค่ะ เพราะเวลาแบบว่าที่แบบว่าเราอยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบจัดหนักจัดเต็มอย่างเงี้ยหนูว่ามันเร้าอารมณ์มากกว่าค่ะ ที่ไม่ชอบทุกวันถี่ๆเพราะว่ากลัวน้องสาวไม่ได้พักผ่อนค่ะ ถ้านานๆทีจัดหนักก็ ชอบท่าหมาค่ะ เพราะว่ามันได้อารมณ์ค่ะ เสร็จที่ท่านี้ไหม เป็นบางวันค่ะ เคยเสร็จแต่ละครั้งกี่ที ก็ขึ้นอยู่ที่อารมณ์ด้วยค่ะ เป็นคนเสร็จยากค่ะ ล่าสุดเสร็จไป2ทีค่ะ วันนี้ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตาม iamplay TV ตอนต่อไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ